เรียกได้ว่าเป็นสองนักแข่งคนบันเทิงที่มีแฟนๆติดตามชมและส่งกำลังใจเชียร์ทุกครั้งที่ลงสนามแข่ง สำหรับ มิย่าทองเจือ และ ปังปอนด์ อัครวุฒิ สองนักแข่งดาราสังกัดโตโยต้าเรซซิ่งสตาร์ทีม ต่อเนื่องจนมาถึงสนามที่สามของการแข่งขันโตโยต้ากาซูเรซซิ่งมอเตอร์สปอร์ต สองพันยี่สิบสาม ณ สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ ทั้งคู่ก็สามารถขึ้นโพเดียมรับรางวัลแรกได้สำเร็จ โดยปังปอนด์ อัครวุฒิที่ qualify และได้สตาร์ทในลำดับ เก้า ของรุ่น หลังออกตัวไล่แซงขึ้นมาจนอยู่ในกลุ่มหน้าก่อนเข้าสู่ในช่วงสองรอบสุดท้ายที่สามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่งได้ก่อนเสียจังหวะตกไปอยู่อันดับสอง ปังปอนพยายามไล่แซงเพื่อขยับขึ้นไปในตำแหน่งเดิมแต่ถูกเบียดขึ้นไปอีกจบการแข่งขันเข้าเส้นชัยรับธงหมากรุกขึ้นโพเดียมรับถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในรุ่นยาริสวันเมกเรสด้านมิย่าทองเจือลูกสาวพ่อพีทที่ลงแข่งในรุ่นยาริสเอทีฟเลดี้วันเมกเรสฤดูกาลแรกก็แสดงฝีมือลูกไม้ใต้ต้นไล่เก็บอันดับจากกริดสตาร์ทลำดับแปดอาศัยการตัดสินใจที่ฉับไวสลับตำแหน่งแซงขึ้นไปจบการแข่งขันขึ้นโพเดียมรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่เป็นถ้วยแรกของการแข่งขันโตโยต้าวันเมกเรสได้สำเร็จแฟนๆของปังปอนด์ อัครวุฒิและมิย่าทองเจือร่วมติดตามชมและเชียร์ให้กำลังใจ สอง นักแข่งดาราได้ต่ออีกครั้งในโตโยต้ากาซูเรซซิ่งมอเตอร์สปอร์ต สองพันยี่สิบสาม สนามสี่ ที่จะยกขบวนขึ้นเหนือไปม่วนไปมันกันต่อแบบครบเครื่องทั้งความตื่นเต้น การแข่งขัน และจัดเต็มความบันเทิงทั้งใกล้ชิดกับนักแข่งดารา อินฟลูเอนเซอร์คนดังในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่